ไมโครโฟนไร้สายของ D Acoustic ครับ รุ่น KV ห้าพัน Wireless Microphone นะครับผม จะได้กล่องอลูมิเนียมสำหรับใส่หนึ่งกล่อง ภายในกล่องประกอบด้วย นะครับผม ตัว receiver มีจอ LED นะครับผม ด้านหลัง อ่า เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ สองอัน เอ็กซ์ แอล อาร์ สองอัน โฟนหนึ่งอัน เสาสองข้าง คู่มือการใช้งาน เปิดกล่องมา ไม้สองตัว ไม้หนึ่ง ไม้สอง ชุดย้ายเสาสองเส้น เราสามารถย้ายเสามาไว้ข้างหน้าได้ สายสัญญาณเสียง การกิ้งมีสองแบบ แล้วก็ฐาน สาย เอ ซี เสาไมโครโฟน